สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับการเลี้ยงการต่อนกเขานะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่หรือว่าเขาเล็กเขาชวานะครับก็คือ เอ่อเอาเป็นว่าในกลุ่มของท่านทั้งหลายที่ชอบเลี้ยงนกแล้วกันนะครับหรือว่าชอบเกมกีฬาการต่อนกนะฮะ นี้คลิปนี้นะครับเอาตัวเจ้า เจ้าพะเนียดนะครับอันนี้เป็นพะเนียดสำหรับ นกเขาชวานะครับโดยเฉพาะเลยนะครับใบใบที่แล้วเนี่ยที่ลองทำเป็นกึ่งนะครับก็คือใช้ได้ทั้งเขาใหญ่แล้วก็เขาชวา อันนี้ก็คือทำเป็นเฉพาะเขาชวาโดยเฉพาะนะครับแล้วก็พยายามที่แก้กลไก นะครับอยากจะเอาชนะ ตรงจุดนี้นะครับกลไกที่ลองทำอยู่เดี๋ยวไงจะลองไปเทสดูอันนี้คือใส่อ่าหัวแป้นน็อตเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รอเอานกแล้วก็จะพาพี่น้องไปเทสกันแต่ว่าก็เลยเอางานที่ เรียบร้อยมาให้ดูกันตัวนี้เป็นงานกึ่ง กึ่งไม้ธรรมชาตินะครับก็คือเป็นกิ่งตะโก นะครับทำมาเป็นกิ่งตะโก ตัวคอนตัวอะไรตัวชานตัวอะไรก็ใส่กิ่งเสริมหน่อยนึงนะครับให้ดูอาร์ตอาร์ตหน่อย นะครับเป็นทรงดอกบัวนะครับ ตัวนี้เป็นทรงดอกบัวโอ้เหยี่ยวมาครับพี่น้องนกตื่นเลยช่วงนี้เหยี่ยวเยอะครับหน้าหนาวเหยี่ยวกำลังเข้า อันนี้ประตูข้างนะครับด้านข้างก็จะไม่ถึงกับกว้างมากแต่ก็นะครับถ้าในแนวตรงอย่างนี้แนวที่นกยืนขวางนี่ก็ถือว่ากว้าง ใช้ได้นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับตัวนี้ นะครับไม่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบหรือแปดสิบ เจ็ดสิบเซนนี่แหละครับประมาณนี้กระทัดรัดพอดีนะครับกลไกใหม่นะครับสลักตัวนี้ไม่มีคอนตัวนี้ลองทำดูก็คือทำเป็นลักษณะคอนกลับด้านนะครับ ยึดที่ตรงนี้จุดสวิงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับเสาตัวนี้แค่ประคองนะครับ ประคองไม่ให้คอนมัน อ่าดิ้นหรือว่าเบี่ยงไปมาซ้ายขวานะครับ แต่ก็ต้องลองกลไกดูครับเพราะว่าเขาชวาเท่าที่ไปต่อดูนะครับ เท่าที่ไปลองดูเนี่ยเบามากครับเดี๋ยวจะลอง ลองนี่ดูนะครับเอาไม้เล็กๆดูว่าจะได้ไหม เท่าที่ลองดูก็ถือว่าในระดับหนึ่งแหละนะฮะ โอเคเบานะครับ เบาเบาลงนะครับลงเหลือข้างนึงนะครับข้างนึงก็ยังเหลือนะครับ ข้างนึงเหลือนี่พอคอนกลับด้านเนี่ยปัญหาเลยนะครับคือตีลงมาแล้วมาเข้ามาเข้ามาเข้าตะข่ายเลย ตะข่ายมาเข้าอ่าตัว ตัวสลักล็อกนะครับเดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ตรงจุดนี้ ตัวนี้ไม่มีไม่ได้ใช้สปริงนะครับพอตัวเก่าใช้สปริงช่วยใช้สปริงช่วยเนี่ยทำให้เขา อ่าทำให้ ทำให้ตัวคอนเนี่ยแข็งแต่จริงๆอ่ะแล้วถ้าเราจับดูก็ไม่แข็งนะแต่พอเห็นนก นกเดินมานกสายไฟนะครับเขาจะว่าสายไฟเดินเดินมามาเหยียบที่ชานแล้วก็ก้าวขึ้นเลยเหมือนกับก้าวขึ้นนะกระโดดนิดเดียวน้ำหนักตัวแทบไม่มีก็เลยแก้ปัญหาลองดูวิธีนี้นะครับ วิธีที่ไม่ใส่เลยแล้วก็ ลักษณะสปริงดึงลงด้วยนะเห็นไหมครับเนี่ยสปริงจะพยายามดึงลง พยายามให้ดึงตัวเนี้ย ลงด้านล่างนะครับ ช่วยในการ เอาง่ายๆช่วยให้ให้กลไกมันลั่นเร็วขึ้นนะครับ ลองดู ข้างนี้นะครับ จะลองดูที่ที่ช่วงปลายชานดูนะครับ ว่าจะได้ไหม ครับ โอ้เรียบร้อยครับ อันนี้เทสนะครับ อันนี้คือจากที่เราโยนใส่อย่างนี้นะครับ แต่พอไปใช้งานจริงๆว่าไม่แน่ใจว่า พอนกเข้ามาเหยียบจริงๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้เสาตัวนี้แค่ประคองนะครับ อันนี้คือรูปแบบของกลไกใหม่ที่พยายาม แก้นะครับ จะต้องแก้แล้วก็หาวิธี ที่ดีที่สุดนะครับ ถึงจะทำ แบ่งให้พี่น้องนะครับ แต่ว่าก็จริงๆก็ทำอยู่แล้วแหละนะครับ ด้วยกลไกธรรมชาติปกติ แต่นี่ตัวนี้คือตัวที่ คิดตัวนี้ที่ เสริมขึ้นมานะครับ คือถ้าลักษณะของ ความคิดนะครับ ความคิดของของการทำลักษณะคอนแบบนี้ จะเป็นช่วงช่วงปลาย ช่วงต้นนี้ยิ่งยิ่งยิ่งอ่าลั่นเร็วนะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้สมมุติว่า สมมุติว่าอ่าเข้าชนนะอ่ะได้ครับ คือเข้าตีอย่างนี้ได้นะครับ เข้าตีอย่างนี้ก็หลุดนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเหยียบคอน ถ้านกดุๆหน่อย แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วนกเขาชวาก็ไม่ถึงกับดุมากครับ เท่าที่ไปลองดู เท่าที่ไปลองดูนะครับ เท่าที่เท่าที่เห็น อันนี้คือนกเขาชวาเลยจะไม่ดุเหมือนกับนกเขาใหญ่ คือเขาใหญ่ลักษณะของเขาการบินโฉบ เหยียบลงนี่จะแรง นะครับ อันนี้จะแรงมาก แล้วก็แต่นกเขาชวาเนี่ยเขาจะเข้ามาประชิดแล้วก็ กระโดดขึ้นนิดหน่อย ถ้าคอน ถ้าระบบกลไกแข็งนิดนึงเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ เอาเอาเอาไม่ได้จริงๆ เคยเคยเจอสองรอบครับเสียดายมาก ขึ้นมาจับคอนตรงนี้แล้วก็ออดใส่กันอยู่เงี้ย จนชนิดที่ว่าได้ไปเขย่า เขย่าอ่าเศร้าให้เขาบินออกนะครับ ต้องยอมอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองอ่าให้พี่น้องดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเราค่อยว่ากันนะครับว่า อ่า แบบนี้จะรับ กันยังไงหรือใครที่สนใจแบบนี้ก็ค่อยทักเข้ามานะครับ อันนี้ดูนะครับ คือลักษณะทำเป็นคอนโค้ง ถ้าดูด้านข้างนะครับ อันนี้ถือว่าทำในรูปแบบที่กระทัดรัดที่สุด แล้วก็ เขาชวาได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือกะว่าจะ เล่นพวกนกปลอดพวกนี้ได้เลยนะครับ กลไกพยายามวางให้นั่นที่สุด เนี่ยครับพยายามเซฟเห็นไหมครับ ลั่นข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็ยังเหลืออยู่เขย่านี้ไม่ลั่นนะครับ เนี่ยครับเขย่าเขย่าไม่ลั่น แต่ถ้าแตะคอนก็คือเรียบร้อยเลย นะครับ นะนิดเดียวอ่ะลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงคอยติดตามแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจยังไงก็โทรเข้ามานะครับ